ชีวิตที่ได้วิ่งรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ถูกต้อง
1.5 กิโลเมตร standby เลยค่ะ
1.5 กิโลเมตรค่ะ standby เลยค่ะ
standby เลยนะคะ
เดินวิ่งชิวๆเป็นของเรานะคะ 1.5 กิโลเมตรนะคะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวพร้อมกันนะคะในหนึ่งป้าอ๋อไหวไหม Medical Runner เอาไหมคะ 5 กิโลเมตรไปเลยค่ะ
ต่อ เราต่อให้เขาก่อน
พี่แมวสู้ค่ะ
เราต่อให้เขาก่อน
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินรอบอนุสาวรีย์รอ
เอาละค่ะ 1.5 กิโลเมตร standby ค่ะเราปล่อยตัวตรงเวลาอยู่ใช่ไหมคะคุณสหายคะเราจะปล่อยกี่โมงคะ
ไม่รู้ 1.5โลนี่แค่ไหนเนี่ยไม่ทราบเหมือนกัน แต่ผม 5 โลแต่ผมไม่ได้วิ่งหรอก ผมมาร่วมกิจกรรมเฉยๆ
4:55
เหลืออีก 9 นาทีเราจะปล่อยตัวระยะทาง 1.5 กิโลเมตรแล้วนะคะ
ก็เหลือ อีกแค่ 3 นาที
เรามี
อ่า
พิเศษสุดพี่ๆค่ะพี่ๆนักวิ่งระยะทาง 1.5 กิโลเมตร ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักวิ่งพิเศษสุดสองท่านพลโทบุญสินพาดกลางด้วยค่ะ
โอเคนะคะเขาบอกว่าตอนนี้
ท่านจะร่วมวิ่งด้วย
1.5 ถ้าพร้อมแล้วออกได้เลย ให้เข้ามาวิ่งเลยนะคะหลังจากนี้จะไม่สามารถวิ่งได้แล้วนะคะ
และต้อนรับท่านอธิการวิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตท่านศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขด้วยค่ะ
แล้วก็ท่านที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกนะคะพลโทบุญสินพาดกลางนะคะ
แม้ระยะทางนี้น่าอิจฉาน่าอิจฉามากเลยนะคะบนเวทีวิ่งไหมคะ มีวิ่งด้วยไหมคะบนเวที
1.5 ไหมคะ
มี ไหมคะท่านผอวิ่ง 1.5 ได้ไหมคะ 1.5 เอาเราปล่อย
ท่านอดีตผู้อำนวยการของเรานะคะนายแพทย์สุรวิทย์
เดชะทุวนันท์นะคะ
ขออนุญาตนะครับมือถือขออนุญาตถอยหลังนิดนึงนะครับ
ขออนุญาตถอยหลังนิดนึงนะครับท่านเป็นผู้
ถอยหลังนิดนึง ขออนุญาตถอยหลังนิดนึงนะครับ
เลขาธิการราชวิถีนะคะซึ่งเราจะร่วมกันในวันนี้ด้วย
เดี๋ยวเราจะได้พบกันบนเวทีหลังจากวิ่งเสร็จสิ้นนะคะน่าอิจฉาระยะทางนี้ยิ่งนักนะคะ มี VIP มาร่วมวิ่งหลายท่านด้วยกันนะคะ
ถูกต้องนะคะบอกว่า
ทั้งที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกทั้งอธิการวิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ท่านอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีของเรานะคะ
ถูกต้องนะคะบอกว่ารับปลื้มใจจริงๆเลยนะคะสำหรับระยะทาง 1.5 กิโลเมตรนะคะซึ่งมีหลายท่านมาร่วมวิ่งด้วย
เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยสัญญาณให้ดังที่สุดเลยนะคะระยะนี้ระยะนี้ท่านอธิบดีด้วยไหมคะระยะนี้เอาด้วยไหมคะท่านอธิบดีคะ ปล่อยตัวสัญญาณสำคัญที่สุดนะคะเรียนเชิญท่านผู้ช่วยด้านหน้าเลยนะคะทุกท่าน
ตอนนี้ท่านอดีตผู้อำนวยการของเรานะคะท่าน
4:55เราจะปล่อยตัวระยะทาง
ทนงศักดิ์สุธาธรรมก็ร่วมวิ่ง 1.5 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะคะ
1.5 กิโลเมตร ว้าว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 เลยนะคะระยะทางนี้เรามีผู้ลงทะเบียนกว่า 420 กว่าท่านนะคะ
ท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะให้เข้ามาเลยนะคะเพราะว่าหลังจากนี้จะปิดกรวยในการวิ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าไปในเขตวิ่งเลยนะคะ
จุดสตาร์ทแล้วก็จุดวิ่งจุดสิ้นสุดหมายความว่าจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดคือจุดนี้นั่นแปลว่าท่านวิ่งเสร็จท่านกลับมาเข้าเส้นชัยที่จุดเดิมนะคะท่านกลับมาเข้าเส้นชัยที่จุดเดิมนะคะเดี๋ยวเราเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
ถูกต้อง
ระยะทาง 1.5 กิโลเมตรพร้อมไหมคะ